สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แซนเอ่ยชื่อปมคราบบนเสื้อผ้าล่าสุดวันนี้ 1 มิถุนายน 65 แซนวิสาพัฒน์1ใน 5 คนบนเรือพร้อมทนายความส่วนตัวได้มาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแสของหนุ่ม กรรชัยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการพูดถึงประเด็นคราบเลือดของแตงโมงานนี้ทำเอาหลายคนถึงฮาไม่น้อยเลยล่ะครับโดยเฉพาะหนุ่มที่ถึงกับอยู่ไม่นิ่งร้องอุ้ยเลยหลังแซนบอกว่าเรื่องคราบเลือดของแตงโมบนเสื้อผ้านั้นจะต้องไปถามประเด็นนี้กับทางกระติกอิสรินเองเพราะว่าเป็นเรื่องของกระติกโดยหนุ่มถามว่าแต่ล่าสุดคุณอัจฉริยะบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นเสื้อของคนคนหนึ่งที่อยู่บนเรือมีคราบเลือด2จุดแซนตอบว่าประเด็นนี้ให้พี่กระติกมาพูดดีกว่าค่ะหนุ่มพูดว่าอุ๊ยทำไมอะแซนตอบว่าก็เป็นเรื่องของพี่กระติกเขาหนุ่มพูดต่อว่าไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือคุณอัจฉริยะเขายังไม่ได้เปิดว่าเป็นใครนะคุณเปิดเป็นกระติกนะเปิดได้หรอแซนตอบว่าเปิดได้ค่ะหนุ่มพูดต่อว่าเดี๋ยวนะคุณอัจฉริยะเขาไม่ได้เอ่ยเป็นชายเป็นหญิงและเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าเป็นใครเขาบอกแต่ว่าเป็นคนที่พูดเก่งๆแต่คุณแซนบอกเป็นเรื่องของกระติกเลยแซนตอบว่าก็ให้พี่กระติกมาชี้แจงได้เลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเขาให้ปากคำไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรเลยหนุ่มถามต่อว่าแสดงว่ามีคราบเลือดจริงหรอแซนตอบว่าก็เดี๋ยวให้พี่กระติกมาพูดดีกว่าค่ะมันไม่ใช่เรื่องของแซนเพราะว่ารายละเอียดมันไม่มีอะไรเลยค่ะเดี๋ยวพอทราบกันก็จะเข้าใจค่ะคือถามพี่กระติกดีกว่าค่ะทนายพูดต่อว่าคือจริงๆแล้วคุณกระติกเขาให้การไว้ที่พนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนท่านทราบแล้วก็สอบถามประเด็นนี้ไว้แล้วนะครับเท่าที่ผมทราบมีคราบเลือดแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นคราบเลือดของใครซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องรอฟังจากปากของกระติกอีกครั้งครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ